ไม่รู้กลัวพ่นไฟมาแล้วพ่นไฟเกมไฟไหนก่อนบนหรือล่าง
ด้านล่าง
โอเค
เพราะเพราะมึงอยู่อยู่ด้วยกันสองตัวใช่ไหมมีไอเบสกับมึง
ไปที่เลนล่าง ไม่กูอยู่ด้านบน
อ๋ออ๋อนอนอยู่บน
ไม่ อยู่ข้างบน
ได้กูจะไปฟาร์มบนเพื่อความปลอดภัยมึงจะได้ไม่
เฮ้ยอิงเป็นปลาดุกเหรอ เย็ดกูดิเย็ดกู เย็ดกูบอกเย็ดเย็ดกู
อยู่เฉยๆดิอยู่เฉย
<laughs> เย็ดกู
ๆโอ้ยบั๊กเหรอ
ไม่ใช่บั๊กอะสกิลไอ้เหี้ย
โอ้
ตายซะไอ้เหี้ยหยามกูเหรอไอ้สัตว์
มีใครอะไรเลย
เ
กลับ
จ็บไหม
เจ็บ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 
เจ็บ
เดี๋ยวมีให้เจ็บอีกเยอะเลย
นี่เป็นการเล่นป่าครั้งที่สองของกูเห็นป้อมฝั่งไหนใกล้แตกกูอยู่ฝั่งนั้นบ่อยๆอะ
<laughs> กูได้แล้วหนึ่งตัวเป็นไงล่ะกล้าบอกว่ากูอ่อนแอหรือไม่ไอ้สัตว์
อุ้ยเก่งเลยครับพี่เบส
ไม่ต้องพูดเลนบน
มันแรก
<laughs>
แต่มันแรกไง
โอ้ย
เป็นแค่ธนุกิอย่าพูดกับหมาป่าอย่างกูเอากดผิดเออพังๆไปเรื่องเหี้ย
อ้าวหลงกดออกไป
อืมเหมือนกันอะ
เออ
ทิ้งเถอะเกมเหี้ยเนี่ยลบ
นอนเชิญเลย
อาร์ วี
กดเชิญไม่ได้ก็คำพันไม่ถึงสามสี่ปาดาละ
ความสัมพันธ์
มันคือไม่
มันต้องเชิญในห้องก่อน
น่าจะดีเลย
ไม่
น่าจะดีเลยอะ
จริงๆก็คือพวกมึงอยู่ในห้องมันก็เลยเกินไม่ได้เลยอ้างความสัมพันธ์เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ปัญญาอ่อน
มิตรภาพตอนมิตรภาพ
มิตรภาพนากามาโด
<laughs> ไอสัตว์ หน้ามันคุ้นๆไว้นั่นน่ะยังโตได้อีกวะ
เออ อืม
เอาละนอนกูไปอยู่กับมึงดีกว่า นอนมึงอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
อ๋อล่าง
กูอยู่ล่าง
<laughs> กูนึกว่าคราวนี้มึงอยู่บน
กูละบน
ไอ้เบสแย่งกูไง
เชื่อกูอิงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจัดให้แบบจังหนับเอาให้มึงไม่ลืมเลยว่ามึงโดนตัดต่อพันธุกรรมอะไรบ้างคืนนั้น
ตัดต่อพันธุกรรม
ตบ
เชื่อกู
มันหันไปตีมึงละ
เออเจ็บโอ้ย
เดี๋ยวแค่ไหนกันเชียววะ
ในป่าจะได้ยินเสียงคนโอดครวญคนหนึ่ง
คนยืนเลนเงียบ
<laughs> ไม่ใช่ป่าผีสิงแวะตอด
เออ เรื่องมึงแค่นั้นกูกดไม่เจอ
เฮ้ยจ้า
ไอเอ็ม
กูรอด
มันซุ่มอยู่ในป่าในป่
เออดูแล้ว
อุ้ยซุ่มอยู่ในป่า
เออจะสะท้อนนำเหี้ยอะไร
ายก
ซุ่มโจมตี
มึงมีปลาลอย
ตุ่มโจมตี
โอ้ย
เล่นไหนไปเด็กไม่ได้
โอ้ย
เอาเออนอนเออนอน
<chuckles>
มานากูไม่มีพี่
ตอนนั้นคือแบบ เด็กโปกจัดอะอะไร
ต้องกลับมา
กลับเลย
เลือดแค่นั้นยังจะหาญกล้า
เกาะป้อมไปนะ
เราจะเคลียร์คลิป
มาตี ผู้นี้อย่างนั้นเหรอ
เกาะป้อมนะ กลัวให้เกาะป้อม เฮ้ยตุ๊กตา
ถึงแกจะรุมฉันสองตัวแต่ว่าอ้อ <chuckles> โอ้เหี้ย
<laughs> โอ้มันมีสี่ตัวเลย
<chuckles>
ตอนนี้กัน
ไอ้เหี้ยดู
ไอ้เหี้ย